สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกสร้อยสายฝนค่ะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะคะ แล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้น สอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไปนะคะ นี่นะ พาดข้ามสามเส้นไปแบบนี้ค่ะ จับพาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ จับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลยค่ะ นะคะ นะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะหนึ่ง สอง สามนี้นะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมานะคะพับมาด้านพับมาแบบนี้ พับลงมาด้านนี้ค่ะ สอดลงไป นะคะ ได้แบบนี้นะ เส้นถัดมาค่ะ จับพับมา พับลงมาค่ะ นะคะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงมาแบบนี้ นะคะแบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดสามเส้นไปนะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบห้า เซนติเมตรค่ะ จำนวน แปด เส้นนะคะ สอดมา นี่ค่ะ ให้เหลือปลายริบบิ้นแบบแบบนี้ นะคะ ในแบบนี้นะ พอเสร็จแล้วเราก็จับตะแคงมาด้านนี้ พับมานะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหลังนี่ค่ะ แล้วก็พับมาด้านหน้านะคะ บิดเป็นกรวยมาแบบนี้ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะพอเราได้แบบนี้เราก็พับนะคะสอดกลับขึ้นด้านบน นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะเราก็เปิดเส้นริบบิ้นออกมาค่ะจับพับมาด้านหลังนี่ค่ะ นะคะ แล้วก็พับบิดคว่ำมาด้านด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะบิดคว่ำมาแบบนี้นะ นะคะ สอดลงไปในรูนี้ นะคะนะ นะคะ ได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พับสอดขึ้นด้านบน อีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จับริบบิ้นพับมาด้านนี้ค่ะ นะคะ พับกลับมาด้านนี้ เปิดออกมานะคะพับมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะได้แบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะให้เหลือ สองจุดห้าถึงสาม เซนติเมตรนะ ค่ะ พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดอกสร้อยสายฝนของเรานะคะ สวยๆง่ายๆเลยค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ